สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกๆพลังงานเลยนะคะ ทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมรับฟังแม่หมอนะคะ แม่หมอไม่ได้ลงคลิปยาวประมาณวันสองวันมั้งเนาะ เออ สุขภาพนะคะ <laughs> ไป ไปตามอายุไขนะคะ เออ แม่หมอก็อายุไม่ใช่น้อยแล้วเนาะ เออ บางครั้งก็ต้องเป็นไปตามวัยนะคะ อืม เออ จริงๆเนี่ยประเด็นก็คืออยากให้ทุกๆคนเนาะ เออ อย่างแม่หมออย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเจ็บป่วยอะไรไปตามธาตุขันธ์นะคะ แต่ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพเนาะ ช่วงนี้อากาศเย็นนะคะ ในบ้านแม่หมอเองเนี่ย ตอนแม่หมอจะตื่นตีห้าเนาะ ขึ้นมาทำสมาธิเนี่ย อากาศก็จะประมาณสิบกว่าต้นๆน่ะ อ่า สิบ สิบสี่ สิบห้า สิบหก อย่างเงี้ยนะคะ เออ แต่ว่าตอนเนี้ยนะคะ ที่แม่หมอทำคลิปเนี่ย เอ่อ สักสิบโมงเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ องศา หนาวไหม <laughs> อากาศสำหรับบางคนก็จะบอกว่าอากาศสบายๆ แม่หมอ เออ แต่สำหรับแม่หมอก็หนาวเหมือนกันนะ แม่หมอต้องคอยใส่ถุงเท้านะคะ อืม <laughs> เพราะว่าเท้าเราเนี่ยเป็นส่วนสำคัญในร่างกายนะคะ ต้องคอยรักษาเขาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ ศูนย์รวมประสาทเราหลายๆอย่างจะอยู่ที่เท้านะคะ เพราะฉะนั้นให้ความสำคัญกับเขาด้วยนะคะ ทุกๆคน เพื่อเรา เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ โอเค ใต้สำรับนะ ใต้สำรับเป็นสามเหรียญ อ่า อย่าเพิ่งตกใจนะ ที่เห็นเดวิล ความหมายมัน มันไม่ได้มีอะไรที่จะต้องกังวลอะไรมากขนาดนั้นนะ เดี๋ยวฟังแม่หมออ่านก่อน <laughs> และใต้สำรับนี่เป็นสามเหรียญนะคะ เออ เนี่ย อ้าว อีกหนึ่งใบให้กำลังใจสำหรับคนที่ตกใจ <laughs> เปิดมาเป็นเดมีเดวิลด้วยอะไรคืออะไรนะคะ เออ สิ่งที่แม่หมอโฟกัสไปเลยนะ Devil ตัวนี้แม่หมอจะบอกก่อนเนาะสำหรับใครที่บอกอุ๊ย Devil หมายถึงอะไรนะคะมันจะแบบเป็นในทิศทางที่ แย่หรือเปล่าไม่ดีหรือเปล่า เอ่อแม่หมอจะบอกเอาไว้ก่อนว่าบางทีเนี่ยพลังงานน่ะ พลังงานของคนที่อ่านพลังงานเนี่ยคือสำคัญนะคะเออ สำหรับสำหรับเมนในในในคลิปเนี่ยก็คือแม่หมอที่แม่หมอเป็นคนอ่านพลังงานให้กับทุกๆคนเพราะฉะนั้น เอ่อในสิ่งที่แม่หมอเริ่มอ่านเนี่ยถ้าแม่หมอโฟกัส คุยกับทุกคนเรื่องอะไรก่อนเนี่ยนะคะ มันก็พลังงานเนี่ยมันเหมือนมันส่งมาว่า ส่งไปที่ไพ่ด้วยอะนะคะว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะ เช่นนั้นเหมือนกันในสิ่งที่แม่หมอ โฟกัสนะนะคะแล้วก็เป็นพลังงานรวม ที่เข้ามาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมัน เอ่ออันนี้เป็นความความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะคะเป็นความเชื่อของแม่หมอส่วนตัวเนาะ ว่าทุกๆอย่างในรอบตัวเราเนี่ยมันเป็นพลังงานเพราะฉะนั้นน่ะอะไรก็ตามนะคะแม่หมอเนี่ย เอ่อในคลิปเนี้ยมันจะมี สิ่งพลังงานที่สำคัญอยู่สามจุดนะ ในสิ่งที่แม่หมอรู้สึกในในทุกๆครั้งที่ทำคลิปมานะคะหนึ่งเลยคือมาจากเมนหลักคือตัวแม่หมอก่อน เพราะแม่หมอเป็นคนอ่านเป็นคนเปิดไพ่พลังงานมวลรวมให้กับทุกๆคน สองคือพลังงานของมวลรวมที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยบางทีแม่หมอจะบอกว่าเอ๊ะ แม่หมอมีความรู้สึกคำพูดอันนี้มันเข้ามาแล้วมีความรู้สึกว่าใครคนใดคนหนึ่งที่พลังงานที่เข้ามาในคลิปก่อนเนี่ยนะคะ เอ่อมีความรู้สึกว่ามีคำคำนี้เข้ามามันก็เออบางทีมันก็จะดูตลกตลกเพราะว่าบางคนก็อาจจะคิดว่า เฮ้ยจริงๆฉันฉันฉันจะพูดอย่างนั้นจริงๆเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ และในส่วนที่สามก็คือสิ่งที่เป็นสื่อกลางก็คือไพ่นะคะ อืม เพราะฉะนั้นแม่หมอจะบอกไว้เลยว่าในตัวเดวิลอันเนี้ยที่แม่หมอรู้สึกนะแม่หมอรู้สึก ถึง เรื่อง สุขภาพนะคะ เออในเดวิลตัวนี้หมายถึง สุขภาพนะคะอ่านแม่อ่าบอกเปิดเอาไว้ก่อนว่าหมายถึงสุขภาพนะคะเอ่อแต่เดี๋ยวสุขภาพอะไรยังไงเดี๋ยวแม่หมอจะมาขยายในความรู้สึกจากหน้าไพ่เนาะมาใบแรกก่อนเลยก็คือ temperance นะคะ temperance ตัวนี้นะ เอ่อในไพ่วันนี้แม่หมอมีความรู้สึกถึงเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะเออ ใน temperance ตัวนี้นะคะแม่หมอมีความรู้สึกถึงการหมุนเวียนพลังงาน นะคะ ในในแต่ละบุคคล นะเออ เอ่อไพ่วันนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็น ด้านที่เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนเนาะอาจจะมีเป็นนามธรรมเข้ามาด้วยนะคะในสิ่งที่แม่หมอรู้สึกเนาะ เพราะว่าในใบแรกที่เปิดมาเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกถึง การหมุนเวียนด้านพลังงานของแต่ละคนตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเออ เอ่อมันก็เกี่ยวกับพลังงานมวลรวมที่ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนผ่านมาในช่วงปีใหม่เนาะ เอ่อหลายๆท่านก็จะเป็นพลังงานมวลรวมก็คือพลังงานมวลรวมแห่งเชิงบวกเอ่อความสุขเนาะที่ได้กลับไปหาครอบครัวหรือได้ทำในสิ่งที่มีความสุขเนาะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะทุกคนก็จะมีเป็นพลังงานที่ดีแล้วก็มีความสุขเป็นพลังงานในด้านบวกเพราะฉะนั้นใน Temperance อันนี้นะคะที่แม่หมอรู้สึกในวันนี้คือการสมดุลหรือ การ หมุนเวียนด้านพลังงาน ที่ตอนนี้ เป็นไปในลักษณะที่ที่โอเคในลักษณะที่เป็นด้านบวกซะเยอะและทุกคน สามารถที่จะหมุนเวียน พลังงาน หยินและหยางได้ดีนะคะพอ พอสมควรเลยแหละนะในสิ่งใน Temperance ใบเนี้ยที่แม่หมอรู้สึกนะคะอืม แต่ที่ที่ อีกอย่างหนึ่งนะคะในสิ่งที่แม่หมอรู้สึกนะคะ ก็คือว่า น้ำเนี่ยนะคะ น้ำเนี่ยจะมี มีส่วนในการช่วยปรับสมดุลด้านพลังงานของของคุณด้วยเนาะเออ ในคนที่มีการหมุนเวียนด้านพลังงานได้ดีแล้วคุณมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณโฟลว์เนาะเออทุกๆอย่างอันนั้นก็คือโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่า เออฉันขาดสมดุลต้องการที่จะปรับสมดุลด้านพลังงานของฉันในบางส่วนหรือเอ่อที่ที่มีความรู้สึกว่ามัน มันน่าจะได้ดีกว่านี้ดียิ่งขึ้นนะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเอ่อคุณสามารถใช้น้ำในการเป็นตัวเชื่อมในการปรับพลังงานของคุณได้นะคะเออ อาจจะเป็นการชะล้างพลังงานลบหรือปรับสมดุลด้านพลังงานตอนที่คุณอาบน้ำดื่มน้ำก็ได้นะอะไรที่เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับน้ำอ่ะหรือ เอ่อคุณจะไปในสถานที่ที่มีแม่น้ำใหญ่ๆ เป็นอะไรก็ได้อะนะคะที่เกี่ยวกับน้ำอะ เอ่อรับพลังงานจากน้ำอย่างเงี้ยนะคะ เออมันจะช่วยปรับสมดุลให้กับคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะใน Temperance ใบเนี้ยนะคะแต่สำหรับใครที่ ที่ ตอนเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยความสมดุลในตัวเองมีมากพอแล้วมันมันโอเคมันเยี่ยมไปเลยอะนะคะ การที่คุณไป แหล่งน้ำนะคะหรือว่าตอนที่คุณดื่มน้ำแล้วคุณ มีความรู้สึกถึงว่าน้ำเป็นชีวิตนะคะเออให้คุณประโยชน์ต่อคุณอย่างเงี้ยนะคะในการคิด ในเชิงบวกนะคะและคิด ในการเป็นการสำนึกรู้คุณเกี่ยวกับน้ำอย่างเงี้ยนะคะมันยิ่งเพิ่มความสมดุลด้านพลังงานให้กับ คุณมากยิ่งขึ้นนะเออในคนที่ดีอยู่แล้วนะคะ แม่หมอมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วก็ในในในไพ่ใบที่สองเนี่ยนะคะที่เป็นเอ่อ Page of Cups เนี่ยนะคะแม่หมอมีความรู้สึกถึงมันก็เกี่ยวกับด้านพลังงานเหมือนเดิมนะคือเกี่ยวกับการปฏิบัติแล้วทำให้ คุณได้มี การตื่นรู้อะนะคะเออ ในการสมดุลพลังงานแล้วก็ถ้าใครที่เป็นสายด้านพลังงานเนี่ยใบที่สองเนี่ยแม่หมอ มีความรู้สึกว่ามันอิงกับ กับความรู้สึกที่เป็นด้านการ การ awareness หรือการ ตื่นขึ้นหรือการตื่นรู้แม่หมอไม่ได้จำกัดนะว่าคุณจะต้องแบบโอ้โหเป็น ตื่นรู้ขั้นสุดหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้จำกัดนะคะ แม้แต่การตื่นรู้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือการตื่นรู้ของคุณที่มากกว่าเดิมแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนรู้สึกดีกับทุกๆการตื่นรู้เพราะว่าการตื่นรู้ของคนเราทุกคนเนี่ย สำหรับแม่สำหรับแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันจะตื่นขึ้นเรื่อยๆนะคะคุณจะตื่นขึ้นตื่นขึ้นเรื่อยๆเอ่อยังไม่ได้มีจุดสิ้นสุดว่ามันจะตื่นถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับแม่หมอเนาะแต่ทุกๆช่วงของชีวิตคุณก็จะมีการตื่นขึ้นเรื่อยๆตื่นรู้ขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ อืม เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้แม่หมอให้ความรู้สึกเป็นแบบนั้น และส่วนใบที่สามเนี่ย ที่แม่หมอบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยนะคะก็คือแม่หมอมีความรู้สึกว่าการตื่นรู้หรือการสมดุลด้านพลังงานของเราเนี่ยนะคะมันจะทำได้ไม่ ไม่ถึงขีดสุดหรือ หรือไม่ได้ดีที่สุดอะ เพราะว่า สุขภาพด้วยนะคะถ้าสุขภาพเราเนี่ย เอ่อมัน มันไม่ได้อยู่ใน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  ในตรงจุดที่ดีอะนะคะเออ มันก็จะมีผลกับด้านพลังงาน เออของเราไปด้วยอะนะคะในการทำพลังงานของเราให้เราเกิดการตื่นรู้เอ่อชัดเจนขึ้นอย่างเงี้ยนะคะหรือมีการพัฒนาขึ้นไปอย่างเงี้ยถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นเครื่องกั้นอีกตัวหนึ่งหรือทำให้มัน ไปได้ไม่ถึงที่สุดน่ะนะคะเพราะว่าสุขภาพเราเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เออ ถ้าสุขภาพเราไม่ดีเนี่ยเพราะทุกอย่างตอนนี้เรายังมีกายภาพใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะการที่เราจะพัฒนาขีดจำ ขีดความสามารถของเราเนี่ยนะคะด้านการตื่นรู้ด้านพลังงานของเราให้พัฒนาขึ้นไปได้เรื่อยๆเนี่ยเออ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะใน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 สิ่งในในไพ่ เดวิลวันนี้นะคะ และสุขภาพวันนี้นะที่แม่หมอมีความรู้สึกถึงนะคะ ก็คือถ้ามันจะเกิด สิ่งที่ทำไม่ให้ร่างกายเราสมดุลหรือโรคภัยหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยโรคภัยนั้นเนี่ยนะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่า ให้คุณนะกลับมาโฟกัสที่ตัวเองนะเพราะว่าโรคพวกนี้มันเกิดจากตัวเราด้วยนะคะจากพฤติกรรมของตัวเราด้านการรับประทานอาหารด้านการดูแลสุขภาพการนอนการออกกำลังกายทุกๆอย่างเลยแม่หมอมีความรู้สึกว่าเดวิลตัวเนี้ยถ้าจะเป็น ด้านโรคอะไรสักอย่างหนึ่งโรคภัยของที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเราเองนะคะเออ อย่างเช่น แม่หมอยกตัวอย่างละกันเนาะอย่างเช่นโรคเบาหวานอย่างเงี้ยนะคะมันเกิดจากอะไรเออ เอ่อเป็นประเด็นแง่ใหญ่เลยก็คือมันเกิดจากการกระทำของตัวเราเองใช่ไหมคะการที่เราไม่ดูแลสุขภาพกิน โรคเบาหวานเนี่ยจะเกิดจากการกินซะโดยส่วนใหญ่นะคะเออในในคนรอบๆข้างเอ่อรอบๆตัวของแม่หมอนะคะที่แม่หมอสังเกตเห็นเออจากพฤติกรรม ของตัวเราเองเป็นหลักอย่างเงี้ยนะคะเออไพ่เดวิลวันนี้แม่หมอมีความรู้สึกถึงอันนั้นเพราะฉะนั้นนะคะเอ่อในสิ่งในโรคพวกนี้ที่มัน เอ่อสามารถที่จะเกิดขึ้นกับเราได้เนี่ยแต่เราก็สามารถที่จะพัฒนาทำให้เขากลับมาอยู่ในจุดที่สมดุลได้เช่นกันก็คือ เอ่อในคนที่เป็นแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็กลับมาดูแลตัวเราเอง เนาะเออ มันมันไม่มีอะไรที่สายเกินไปนะคะมันมันมีแต่คำว่าเอ้ยเราจะเริ่มเมื่อไหร่เท่านั้นเองเนาะสำหรับ สิ่งที่แม่หมอรู้สึกนะคะเออขออภัยนะคะ <laughs> กล้องสั่นเออ แล้วก็เนี่ยในใบที่สามเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกถึงถึงเอ่อ การได้กลับมาอยู่กับสิ่งที่ เอ่อมันเหมือนเป็น community เหมือนกันเนาะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าในในในบางพลังงานนะนะคะ ถ้าที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ได้มีความเข้าอกเข้าใจกันในครอบครัวหรือในตัวสามีภรรยาหรือลูกหรือใดๆก็ตามมานะคะกับคนที่เรารักหรืออยู่รอบตัวเราเนี่ยมันเหมือนว่ามันจะได้กลับมา reunion กันอีกครั้งหนึ่งนะคะเหมือนจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีความสัมพันธ์ที่มัน เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นน่ะนะคะเออด้วยความ ในไพ่ Queen of Cups ใบนี้แม่หมอมีความรู้สึกถึงอะไรรู้ไหมถึงตัวของคุณถึงพลังงานของคุณ ที่มันเปลี่ยนไป นะคะคุณมีความเมตตามีความรัก มีความเข้าใจในตัวทุกๆคนมากขึ้นน่ะเออมันถึงเนี่ยเป็นไพ่สองใบแรกเนี่ยนะคะอืม ว่าทำไมเอ่อเมื่อคุณ awareness หรือคุณตื่นขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ มันมันมันถึงจะปรับเปลี่ยนให้ทุกๆอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น Devil ตัวนี้ก็หมายถึงอาจจะเป็นใน อดีตนะคะที่เราอาจจะละเลยสุขภาพของเราไปแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นมาจากอะไรมันเกิดขึ้นมาจากเราเองนะคะทีนี้เราก็ปรับเปลี่ยนไปเนาะ ทำให้มันเกิดสิ่งดีๆขึ้นนะคะ Queen of Cups ใบเนี้ยแม่หมอมีความรู้สึกถึง มุมมองใหม่ๆของคุณที่มันเปลี่ยนไป แล้วมันทำให้เกิดการ พัฒนานะคะด้านความสัมพันธ์หรือ สิ่งต่างๆในชีวิตคุณ ผัดเปลี่ยน ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะนะคะเออซึ่งซึ่งเป็น เรื่องที่ดีแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดีๆที่ออกมาจากหน้าไพ่ที่แม่หมอรู้สึกเลยนะคะ เออ เพราะฉะนั้นนะคะเดวิลวันนี้ไม่ได้น่ากลัวนะคะอืมซึ่งถ้าตอนนี้เรารู้แล้วว่าโอเค ในสิ่งต่างๆที่ที่มันเกิดขึ้นกับเรามันเป็นเพราะเราเองแค่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะปรับปรับเปลี่ยนด้าน ง่ายๆเลยก็ยกตัวอย่างก็คือการด้านการรับประทานอาหารเนอะหรือดูแลตัวเองเนี่ย เดวิลตัวนี้ก็จะไม่ใช่ปัญหาของเราอีกต่อไปเขาเพียงแค่โชว์ออกมาให้เห็นเฉยๆนะคะ ว่าโอเคตอนนี้ฉัน ฉันอ่อนแอนะเออในร่างกายของเราอะแม่หมอมีความรู้สึกถึงเดวิลตัวนี้เหมือนเหมือนกับร่างกายของเรานะที่เขากำลังฟ้องเราอยู่ว่าโอเคดูแลฉันหน่อยนะคะตอนนี้ฉันอ่อนแออยู่นะเออเธอต้องใส่ใจกับฉันมากกว่านี้นะเธอต้องปรับเปลี่ยนตรงนี้นะเพื่อให้ฉันกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเออ นะคะ <laughs> เอออยู่ดีๆแม่หมอก็อยากจะมีความรู้สึกแบบนี้ที่อยากจะพูดแบบนี้ขึ้นมานะคะจริงๆร่างกายของเราสื่อสารกับเราได้ตลอดนะคะแค่เราเราต้องฟังเขานะคะเออ แต่ตอนนี้เมื่อเราตื่นขึ้นนะคะเราก็จะรับฟังเขาได้มากขึ้นนะคะเพราะจริงๆเขาก็เหมือน เอ่อคนในความอะไรอะ ทุกเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขามีชีวิตเนาะแล้วเขาก็อยากจะพูดจะคุยกับเราอยู่ตลอดเวลาแต่จริงๆแต่มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ย เราจะรับฟังเขา ได้มากขนาดไหนเท่านั้นเองนะคะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะคะดีใจดีใจ ดีใจที่หน้าไพ่ออกมาเป็นวันนี้เนาะได้สื่อสารอะไรที่ ที่แปลกออกไปนะสำหรับแม่หมอในวันนี้ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะแล้วก็แม่หมอรักทุกคนเหมือนเดิม ส่งความรักความปรารถนาดีให้กับทุกๆคนเช่นเดิมนะคะแล้วก็ ไม่ไม่สายไปนะแม่หมออยากจะพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือ ส่งความสุขให้กับทุกๆคนใน ปีใหม่นี้นะคะให้ทุกคนมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะอยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะมีความสุขอย่างไม่ได้ไม่เคยมีความสุขมาก่อน ยิ่งเราอยู่กับ here and now ได้มากขึ้นเท่าไหร่เราก็จะมีความสุขได้ มากขึ้นเท่านั้นนะคะโอเควันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมรับฟังแม่หมอนะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ สวัสดีค่ะ